เช็คสถานะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทล็อตสองวันที่ สิบสาม เมษายนนี้โอนให้อีก สามแสน รายกรณีรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจ่ายเงินให้ประชาชนผู้เดือดร้อนที่ลงทะเบียนรายละ ห้าพัน บาทในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันระยะเวลา หก เดือนรวมเป็นเงิน สามหมื่น บาทต่อคนเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน จำนวน หนึ่งจุดหก ล้านคนนั้นและจะเริ่มจ่ายล็อตสองในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี้กระทรวงการคลังแจ้งว่าจะงดการโอนเงินด้วยว่าเป็นวันหยุดแต่จะกลับมาโอนเงินอีกครั้งในวันจันทร์ สิบสาม เมษายนและ สิบสี่ เมษายน รวม หกแสน คนหรือจ่ายวันละ สามแสน คนทั้งนี้การจ่ายเงินเริ่มตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกา เป็นต้นไปเนื่องจากไม่ต้องการไปกระทบระบบงานปกติของธนาคาร อย่างไรก็ตามสำหรับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วโดยยอดจนถึงเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านคนนั้น ยังคงสามารถเช็คสถานะได้ที่เว็บไซต์ธนาคารกรุงไทย ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งสำหรับการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนั้น จะต้องใช้ข้อมูลบัตรประชาชน สิบสาม หลักหมายเลขโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนและวันเดือนปีเกิด หลังจากกรอกข้อมูลดังกล่าวจะขึ้นสถานะตั้งแต่ท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลซึ่งแอดมินของกรุงไทยแนะนำว่าให้เช็คสถานะอีกครั้งในวันถัดไป สถานะ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ซึ่งกระทรวงการคลังออกมาตอบแล้วว่า แปลว่าตรวจสอบคุณสมบัติแล้วผ่านอยู่ระหว่างรอการโอนเงิน และเมื่อโอนเงินแล้วจะเปลี่ยนสถานะเป็น ท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท แต่สำหรับสถานะ ท่านได้รับสิทธิแต่บัญชีชื่อไม่ตรงกับชื่อและที่สกุลที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธี ข้อมูลการรับเงิน สาเหตุเกิดจากกรอกเลขบัญชีผิดทำให้ชื่อบัญชีที่ปรากฏไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน กรณีนี้แอดมินของกรุงไทยแนะนำว่า ให้ใช้บัญชีเดิมผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน ระบบจะมีรอบการโอนซ้ำให้ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน หรือระบุบัญชีเดิมที่ปุ่มเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน อย่างไรก็ตามต้องตรวจสอบการกรอกหมายเลขให้ถูกต้องก่อนกดยืนยันทุกครั้ง สงวนสิทธิได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น สำหรับคนที่ตรวจสอบกี่ครั้งสถานะก็ยังคงเหมือนเดิม อยู่ระหว่างการตรวจสอบนั้นก็ไม่ต้องตกใจเพราะกระทรวงการคลังแจ้งว่าจะมีการโอนเงินให้เรื่อยๆไม่มีวันปิดโอน